อะยกซ้ายอะยกขวาเด้งหน้าเด้งหลังกระดุกกระดุก
แค่เนี้ย เอาเพลงใหม่
เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้ให้หนูนึกออกอ่ะ พ่อจะนั่งแล้วเนี่ยพ่อเหนื่อย
และ
อ่ะเพลงอะไรก็ได้
เพลงแค่ละ อีพอเปลี่ยนไปอีแม่ก็เปลี่ยนไปอีพอเปลี่ยนไปอีแม่ก็เปลี่ยนไป อีพอเปลี่ยนไปเอ้ย
พ่ออะไรพ่อ
พอจะรับเปลี่ยนไปเอ้ย จิมเจียนเอ้ย จิมเจียนเนี่ยหนูเอ้ย พอไปเจอก็อยู่ที่ไหนอะ
เนี่ย
ไม่ใช่ ถ่ายรูปนะ ตอน
เตะที่ไหน
ที่ใส่โคนนะ
อ๋อไทยครับ ระดับประเทศ
นะ
อืม ครั้งที่สาม
ทำไม และ
ที่นครสวรรค์ อืม
ทำไมทำบอก เอาแม่ไปด้วยอะ
อ้าวไม่ทำงานเดี๋ยวล่ะ
และ
เออโอ้ยผมยุ่งหมดแล้วอย่าไปจับผม
ทำไมบอกเอาหนูไปด้วยอีก
<laughs> พ่อลุยไปเชียร์พ่อแล้ว ชุดตายอย่างเงี้ยนะ ลองชุดตายดิพูดดิ
จะตาย
จุ
เด็กอะค่ะ
อ่าโตขึ้นมาหนูจะเตะป่ะ
เด็ก
อ่ะลองเตะดิ ไม่เหรอ
แต่พ่อจะ